จากเกม MOBA ที่ครั้งหนึ่งเคยถูก Riot ปฏิเสธการสร้างสู่เกมยอดฮิตของคนไทย ที่เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ROV ROV มีชื่อเต็มว่า Realm of Valor เป็นเกมมือถือประเภท MOBA ครับ ที่มีต้นกำเนิดมาจากเกมจีนชื่อ Honor of Kings ย้อนไปประมาณ สิบ ปีที่แล้ว Tencent บริษัทเกมยิ่งใหญ่ของจีน ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท Riot Game ครับ และเกมดังอย่าง League of Legends โดยเขาเนี่ยต้องการขยายจักรวาล MOBA มาลงมือถือครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยตลาดมือถือในจีนเติบโตเร็วมาก เขาเลยติดต่อไปหา Riot ว่าให้ช่วยสร้างเกม MOBA เวอร์ชันมือถือให้หน่อย แต่ Riot ได้ยินก็ปฏิเสธทันทีครับ เพราะพวกเขามองว่ามือถืออะมันเล่นเกม MOBA ไม่ได้หรอกคำปฏิเสธนี้เนี่ยเปลี่ยนโลกเกมใน mobile ไปตลอดกาลเลยครับ และด้วยความผิดหวังเนี่ย Tencent เลยคิดว่ากูทำเองก็ได้วะ เขาจึงสั่งให้สตูดิโอภายในบริษัทเขาพัฒนาเกม MOBA มือถือแข่งขันกันเองล่ะครับ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยมี สองสตูดิโอใหญ่ลงสนามด้วยกันก็คือ Lightspeed and Quantum Studio ทีมสร้าง พับ จี Mobile ครับ กับ TiMi Studio Group ทีม no name ในเวลานั้น ทั้งสองเนี่ยเริ่มพัฒนาเกม MOBA ในมือถือแข่งกันเองครับ และเปิดตัวพร้อมกันในจีน สรุปผลคือ TiMi Studio เป็นฝ่ายชนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยตัวเกมใช้ชื่อว่า Honor of Kings จากนั้นเขาเปิดตัววันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันสิบห้า ครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ เกมนี้ขึ้น top chart การดาวน์โหลดในจีนทันที ซึ่งในสถิติเนี่ยมีผู้เล่นหลักร้อยล้านคนต่อวันเลยนะครับ และทำกำไรได้หลักพันล้านต่อปี โอ้โห ทุกอย่างดูเดินทางไปในทางบวกใช่ไหมครับ แต่ว่าเกม Honor of King เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างแหละครับ ซึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือเขาใช้ธีมฮีโร่ที่อ้างอิงจากวัฒนธรรมในจีนมากเกินไปแหละครับทำให้ต่างชาติที่เล่นเนี่ยนั้นไม่อินด้วยความที่ Tencent เขามองภาพใหญ่ครับ เขาต้องการขยายตลาดไปต่างประเทศมากขึ้น Tencent ไม่รอช้าครับเขาเลยมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นธีมฮีโร่ที่จากเดิมเนี่ยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์จีน เขาปรับเปลี่ยนแล้วครับให้มีความตะวันตกมากขึ้น บวกกับปรับเรื่อง branding และชื่อเกมจาก Honor of King เปลี่ยนมาเป็น Arena of Valor หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ ROV ครับ Garena ซื้อลิขสิทธิ์เกม ROV มา แล้วเปิดตัวครั้งแรกที่ไต้หวันก่อนจะตามมาเปิดที่ไทยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันสิบหก ครับ จากนั้นเขามีการขยายไปประเทศอื่นมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น หลังจาก ROV เปิดตัวในไทยเนี่ย นี่ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ เพียงไม่กี่เดือนแรกเนี่ย ยอดดาวน์โหลด ROV พุ่งขึ้นไปหยุดไม่อยู่ ด้วยความที่เกมเนี่ยมันอยู่ในมือถือทำให้เล่นง่าย ไม่ว่าจะตอนเรียน ตอนทำงาน ตอนเข้าห้องน้ำกำลังกินข้าวกำลังจะวิ่ง หรือว่ายน้ำอยู่ก็เล่นได้ครับ โอ้โห คือเด็กหลายคนในตอนนั้นเนี่ยพอเลิกเรียนไม่ยอมกลับบ้านครับชวนเพื่อนตีป้อมอย่างเดียวเลย โอ้โห แม้กระแสจะดี แต่สังคมในช่วงแรกก็ยังไม่เข้าใจมากหรอกครับ เพราะมันมีคำว่าเด็กติดเกมวนเวียนอยู่ในหูผู้ใหญ่หลาย ๆ คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็มองการเล่นเกมมันคือการเสียเวลาทำไมไม่เอาเวลาพวกเนี้ยไปอ่านหนังสือฮะ เด็กบางคนน่ะถึงขนาดโดนตีหรือโดนยึดมือถือก็มีครับ บ เรียกว่าจะเล่นแค่คลายเครียด แต่ก็ไม่มีโอกาส และด้วยความที่กระแสมันแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้มีงานอีเวนต์ต่างๆตามมาครับ นี่คือในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีการจัดรายการ ROV Pro League ซีซั่นหนึ่งครั้งแรกขึ้น โดยจะมี แปด ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันครับ ยกตัวอย่างทีมดังในตอนนั้น ก็เช่น ไอ ที City Bacon ASUS Debut Barca Gaming หรือ Alpha Red โดยเป็นการแข่งแบบพบกันหมดเพื่อหาทีมที่ดีที่สุดไปสู่รอบเพย์ออฟ โดยทีมที่ชนะและคว้าแชมป์ในปีนั้นคือ ไอ ที City Bacon ครับโดยการเอาชนะทีม ASUS Debut ไป สี่ต่อหนึ่ง และนี่ถือเป็นลีกอาชีพแรกในประเทศไทยเลย ที่มีเงินรางวัลสูงถึง ห้า ล้านบาท หลังจากรายการ ROV Pro League ซีซั่นหนึ่งจัดขึ้น ด้วยความที่มีกระแสตอบรับที่ดี และคนสนใจเยอะทำให้มีรายการอื่นตามมาต่อครับ เช่น Arena of Valor International Championship หรือ เอ ไอ ซี ที่มีทีมจากทั่วโลกเข้าร่วมครับหรือจะเป็น Major League Throne of Glory Arena of Valor World Cup จนต่อมาในปี สองพันสิบเก้า eSport ถูกบรรจุเป็นกีฬาเหรียญครั้งแรกในซีเกมครับ ซึ่งรวมถึงเกม ROV ด้วยแถมในปีนั้นเนี่ยทีมจากประเทศไทยก็บุกไปคว้าเหรียญทองมาได้ครับ การแข่งขันเหล่านี้เนี่ยทำให้มุมมองของผู้ใหญ่หลายๆคนเริ่มเปลี่ยนไปครับ และสังคมก็เริ่มตั้งคำถามใหม่ ว่าทำไมพวกเด็กติดเกมที่เราจะเล่นเกมเป็นวันๆเนี่ยได้เงินเยอะกว่าหมอหรือทนายหลายๆคนอีก นอกจากการแข่งขันเนี่ยก็ยังมีงานอื่นที่สามารถสร้างเงินในเกมนี้ได้ครับเช่นการเป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ยกตัวอย่างคนที่ดังและ success มาจากเกม ROV อย่างเช่น กิจงาย ใจร้าว ดอยเซอร์ หรือว่ากายหงิดที่เรียกว่าแค่เล่นเกม ROV เนี่ยก็สามารถมีเงินซื้อบ้านซื้อรถให้ครอบครัวได้ครับ ตัดมาในปัจจุบันผ่านมาแล้ว แปด ปีครับตั้งแต่เกมเปิด ROV ยังคงจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง และในรายการหลักเนี่ยมีการแบ่งออกเป็น สอง ช่วงครับ คือ ROV Pro League Winter และ Summer แถมช่วงนี้เนี่ยยังมีดราม่าใหญ่ของ community ROV ในไทย และ Mobile Legends เกม MOBA ในมือถือชื่อดังอีกเกมหนึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยใหญ่โตขนาดตั้งประเด็นเลยว่านี่อาจเป็นจุดจบของ ROV หรือเปล่า โดยที่มาเนี่ยมันมาจากตอนที่มีทีม e-sport ทีมหนึ่งครับ ที่แข่งเกม Mobile Legends โดนแบนไม่ให้ไปแข่งในรายการ eSport World ครับ สาเหตุเนี่ยมาจากผู้เล่นทีมเขาแอบไปรับงานกับเกม HOK ครับ เกม MOBA จีนที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิป ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Mobile Legends เลยครับ ทีนี้ครับผ่านไปสักพักไม่กี่อาทิตย์เพจของเกม HOK เนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอโปรโมทเปิดตัวทีม e-sport ของเขา แต่มันด้านมีทีมนี้เข้ามาด้วยครับ ทีมนี้เพิ่งโดนแบนจาก Mobile Legends มาด้วย แถมข้อความปิดคลิปนั้นเนี่ยยังเขียนว่า Returning for Honor ซึ่งชาวเน็ตก็มองว่า HOK เนี่ยเขาไปแซะ Mobile Legends หรือเปล่า หลังจากนั้นแป๊บเดียวครับ ประมาณ สอง เดือน Mobile Legends ก็ได้ทำคลิปเปิดตัวสองสตรีมเมอร์ดัง ที่เคยเป็นนักแข่ง ROV ในสมัยก่อนครับ ก็คือหมูหวานกับ บีบอส และไม่กี่วันต่อมาเนี่ยดอยเซอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดัง สอง ล้าน sub ที่ปกติจะเล่น ROV เป็นหลักก็ดึงตามมาด้วยครับ แถมดอยเซอร์เขายังได้ทำ tier list จัดอันดับเกม MOBA ในมือถือครับ โดยอันดับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย HOK ได้ rank A ครับ Mobile Legends ได้ rank A บวก ส่วน ROV ได้แค่ B เท่านั้นเอง ซึ่งดีเหล่านี้เนี่ยสร้างความฮือฮาให้แฟนๆ และคนเล่น ROV ทุกคนเลยนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงทั้งนั้น และนี่มันเหมือนเป็นการเปิดศึกของ Mobile Legends หรือเปล่า ที่เขาต้องการเข้ามาตีตลาดในไทยแถมในช่วงพักหลังมานี้เนี่ยบรรดาแฟนเกม ROV ก็เริ่มออกมาบ่นเกี่ยวกับตัวเกมมากขึ้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ report ในเกม เรื่องของการขาย skin ฮีโร่หรือเรื่องความสมดุลของตัวละครครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ เราต้องมาดูกันว่า ROV เนี่ยจะแก้เกมยังไง เพราะตอนนี้เนี่ยก็มีแฟนเกมออกมาเรียกร้องกันเยอะมาก ฝืน ROV เนี่ยยังไม่ปรับอะไร เหตุการณ์นี้อาจจะทำให้เขาแย่จริงๆก็ได้ โอเค เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเนื้อหาในวันนี้ แม้ในช่วงนี้เนี่ย ROV ก็ได้กระแสแง่ลบค่อนข้างเยอะครับแต่พูดตรงๆเลยว่าเหตุการณ์ประมาณนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของเขา เพราะในสมัยก่อนเนี่ยยังมีอีกหลายเกมมากครับที่เคยพยายามจะมาตีตลาดเกม moba ในไทย แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีเกมไหนทำสำเร็จเลย ใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพื่อให้ผมทำคลิปกับอะไรอีกสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย